การแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่นครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประเภทหญิงคู่รอบ 3 จงกลพันธ์กิติธรากุลกับรวินดาประจงใจคู่มือ 10 ของโลกแซงชนะอมาเลียซาฮายาปราติวีกับฟาเบนาวีปูจิกุสุมาจากอินโดนีเซีย 2-1 เกม 16-21 21-18 และ 21-11 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศพบกับยูกิฟุกุชิมะกับซายากะฮิโรตะคู่มือ 6 ของโลกจากญี่ปุ่น ส่วนคู่พี่น้องเบญญาภากับนันทการเอี่ยมสะอาดแพ้คู่จากเกาหลีใต้ 0-2 เกมตกรอบคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยเข้าเยี่ยมชมการฝึกซ้อมให้โอวาทสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยที่เตรียมเข้าแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ประเทศกัมพูชาโดยในครั้งนี้ทีมไทยให้โอกาสนักกีฬาดาวรุ่งลงแข่งเพราะมีโปรแกรมแข่งขันทีมผสมชิงแชมป์โลกสุธีรมันคัพที่ประเทศจีนซึ่งวันเวลาคาบเกี่ยวกันนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันกล่าวว่านักกีฬาฝึกซ้อมอย่างหนักมีความมุ่งมั่นวางเป้าหมายเอาไว้ที่2เหรียญทองจากทีมหญิงซึ่งเป็นแชมป์เก่าและประเภทหญิงเดี่ยวโดยครั้งก่อนที่เวียดนามทีมไทยคว้ามาได้มากที่สุด4เหรียญทองจากชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวทีมชายและทีมหญิง พงษ์เกษมสมสุขรายงาน